พอดีว่าพี่ที่ไปซื้อของนะคะจากห้าง จะเอามาทำกับข้าวนะคะ ก็เลย จะเอามาทำกับข้าว อย่างหนึ่งนะคะ ไก่กับซอสถั่ว ก็เลย คิดไว้ว่าอ่ะ ก็ซื้อมาหลายอย่างก็ไม่ได้ไปซื้อแบบของสำหรับทำ กับข้าวนั้นอย่างเดียว ก็เลยกะว่าจะมาบอกราคาด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ของที่ทำไก่กับ ไก่ซอสถั่ว ผสมกับ ทับทิมซอสทับทิมนะคะ ก็ใช้อันนี้นะคะ เป็นถั่วอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า เราใช้ถั่ววอลนัทกันนะคะ ก็ ซื้อมา100 กรัมเนี่ยค่ะ 1 ขีด 1 ขีดก็ราคาประมาณนี้ละค่ะ ราคานี้นะคะ 385 กับนี่นะคะ เป็น ซอส น้ำเชื่อมของทับทิมนะคะ น้ำเชื่อมทับทิมนะคะ ราคาน้ำเชื่อมนี้ก็อยู่ที่ขวด 750 นะคะ นี่นะคะ 320 กรัม ก็ นอกนั้นก็ เลยซื้ออย่างอื่นมาด้วยนะคะ พอดีว่าอยู่แผนกเดียว นะคะ พวกของแห้งนะคะ ก็เลยได้นี้มาด้วยนะคะ แคนเบอรี่ ก็ซื้อมา100 กรัมค่ะ ขีดกว่าๆนี่ค่ะ 1.035 นี่แหละค่ะ แคนเบอรี่ตากแห้งนะคะ ส่วนไข่ ขนาดใหญ่ และไข่ขนาดใหญ่นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณเท่ามือของพีที่ ถ้าวัดขนาดกับกระเทียมจีนนี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไข่ ของ ที่นี่นะคะ ที่เลี้ยงที่บาเรนนี้เลย ไข่จากฟาร์มบาเรนนะคะ ฟาร์มที่บาเรน ไข่ไก่แผง 30 ฟองนี้นะคะ ก็อยู่ในราคา ขนาดใหญ่นะคะ อยู่ในราคานี้ค่ะ 2.090 ส่วนกระเทียมนะคะ กระเทียมจีนนี้ก็ อันนี้เป็นราคาณปัจจุบันนี้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าข้างหน้าในวันที่ 9 กระเทียมจีนนี้ก็แพ็คนี้นะคะ 1.190 แล้วก็ พอดีว่า หลายครั้งค่ะลืมซื้อ cotton bud ก็เลย ได้ซื้อมาด้วยนะคะ cotton bud cotton bud ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ได้มากค่ะ 800 0.890 ขนาดประมาณ 100 ก้านนะคะ 100 ก้านก็ 890 นะคะ .890 ส่วน ที่ขีดเส้นเน้นๆนี่คือสิ่งที่ คิดว่า อันนี้คือสิ่งจำเป็นนะคะ ที่ซื้อมาพวกกระเทียมไข่แล้วก็ของที่ทำกับข้าวอะไรเงี้ย ส่วนอย่างอื่นที่ขีดเส้นเอาไว้อีกนะคะ ก็จะเป็น sour cream นะคะ เป็นครีมชีส เปรี้ยวนะคะ ราคา 0.550 นะคะ ครีมชีส ที่ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ จริงยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เคยใช้อันนี้นะคะ ก็เลยซื้อมา จะมาทานกับอาหาร รัสเซียค่ะ จริงๆก็ทานกับอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่จะปรุง แต่พี่ที่สั่งเขาไว้นะคะ เป็นเหมือนกับราวิโอลี่ เหมือนกับเกี๊ยวนะคะ เขาจะกินกับเกี๊ยวกับเนยเค็ม แล้วก็ ผักชีลาว และอย่างอื่นอีกนะคะ ฝรั่ง 3 ลูก ที่บอกว่าจะให้ดูราคานะคะ 3 ลูกก็ น้ำหนักประมาณ 3 ขีดกว่า เนี่ยนะคะ อีกลูกกินทานไปแล้วนะคะ ราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ดูแอปเปิลเขียวนะคะ ว่า ราคาเท่าไหร่นะคะ ณ เวลาปัจจุบันนะคะ แอปเปิลเขียว 4 ขีดกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มันหวานนะคะ ข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นมันจากอียิปต์นะคะ อียิปต์ ซื้อมากิโล กว่าๆนะคะ กิโลกับขีด อีก 2 ขีดเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ 0.58 นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกเขียวนะคะ Capsicum green อันนี้แค่1ลูกนะ ก็ขีดหนึ่งละ ขีดกว่า 0.2 0.125 นะคะ แล้วก็พริกแดงเนี่ยนะคะ ก็ซื้อมาขีดกว่านะคะ ซื้อมาไม่เยอะค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ฟัก เอามาแกงจืด ก็ เกือบ1กิโลเลยนะคะ ลูกนี้ 0.375 ค่ะ ขนาดมือพอดีเลย แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะคะ เชอรี่นะคะ มาจากแอฟริกาใต้ ก็เลือกมาก็ ขีดนิดๆนะคะ ราคาของมันต่อกิโลนะคะ ก็นี่เลย เกือบ 10 บีดีเลยนะคะ ก็ ที่ซื้อมาขีดกว่าๆนี่นะ ก็ราคานี้นะคะ 1.240 ก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ เนี่ย ลูกใหญ่อยู่ แล้วก็หวานด้วยนะคะ แต่พี่ก็ปกติแล้วพี่ก็เห็นว่าราคามันก็สูงนะคะ แต่ก่อนนู้น ราคา 5 หรือไม่ก็6อะไรเงี้ย แล้วก็มาคราวนี้ก็เห็นราคาแพงอยู่นะคะ <coughs> แต่ที่เคยซื้อจากตลาดสดนะคะ มันจะขายเป็นแพ็คนะคะ แล้วก็ให้ราคาถูกด้วย ว่าเป็นเชอรี่จากซีเรียนะคะ ก็ 800 ฟินแล้วนะคะ แต่ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาก็มีปัญหา ไม่รู้ว่าจะ ได้ทานในราคานี้อีกหรือเปล่านะคะ ในปีหน้า หรือว่าเขาจะนำเข้ามาอีกจากที่นู่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า หลังจากที่พี่ที่ซื้อจากตลาดมา พี่ที่ก็เคยโพสต์นะคะ อยู่บางที่ แล้วก็ ห้างนี้เขาก็นำเข้ามานะคะ ก็ได้ในราคาที่โอเคนะคะ แต่คราวนี้เขาเอามาจากที่นี่ พี่ๆก็ไม่รู้ว่า ยังไง ว่าเขาจะเอามาอีกหรือเปล่านะ จากที่ซีเรีย แต่อันนี้ก็รสชาติดีค่ะ รสชาติหวานดี ลูกใหญ่ดี แต่ว่าก็ราคาสูงนะคะ ก็ของอย่างอื่นก็มีอีกนะคะ แต่พี่ก็เอาเข้าตู้เย็นไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็อันนี้ยังไม่ได้เอาเข้านะ เพราะว่า ก็เอาออกจากถุงไว้ก่อนนะคะ จะ พับถุงเก็บนะคะ แล้วพี่ที่อีกอย่างที่ลืมขีดเส้นไปนะคะ ที่ซื้อเนื้อบดมานะคะ ประมาณ 500 กรัมกว่า ก็ประมาณนี้ค่ะ 1.645 นะคะ 26 อย่าง ทั้งหมดก็ 21 นะคะ ก็ 26 อย่างก็ไปแตกย่อยกับของพวกนี้แหละค่ะ ไม่ได้เยอะอะไร ก็ประมาณนี้นะคะ ราคาของในปัจจุบันนะคะ ก็ ซื้อมาก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ มีเท่านี้นะคะ และราคาก็อยู่ประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้พี่ที่เอาราคา สินค้านะคะมาให้ดูนะคะ เป็นราคาปัจจุบันนะคะ ถ้า ยังไงมีโอกาสได้ ทำคลิปนี้อีกครั้งพี่จะเอามาลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ